ก็สำหรับงานนี้นะผมเราก็ทำกันมาทั้งหมด 4 รอบนะครับกลมๆอยู่ที่รอบประมาณ 5-6 ชั่วโมงลดหย่อนกันไปแล้วแต่รอบนะครับบางรอบก็อาจจะน้อยหน่อยบางรอบก็อาจจะเยอะหน่อยขึ้นอยู่กับความสะดวกเวลาที่ลูกค้าให้แล้วก็ความอดทนของลูกค้าด้วยนะครับก็ถ้าเกิดหลายๆร้านที่หลายๆคนติดตามอยู่ก็อาจจะทำงานไวกว่านี้นะครับ4 รอบบางคนอาจจะเกือบเสร็จหรือใกล้เสร็จเลยก็ได้นะผมแต่ว่าผมช่างโจ้นะผมก็จะเป็นคนที่ทำงานช้ามากพอสมควรนะครับผมแล้วก็ถ้างานจบแล้วยังลอกไม่ดีก็ยังต้องเก็บรายละเอียดกันจนกว่าทั้งผมและลูกค้าจะพอใจและสำหรับใครที่ชอบผลงานของผมและต้องการให้รอยสักของคุณเป็นฝีมือของผมตอนนี้คิวผมว่างเดือนเมษาจองคิวเข้ามา 1,000 บาทคุยรายละเอียดให้เข้าใจก่อนจะจองคิวก็สามารถตกลงจองคิวสักกับผมได้เลยครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานของทางร้านด้วยนะครับทางร้านก็จะคิดราคาเป็นรอบๆนะผมก็รอบละ 3,000 5,000 หรือว่าลูกค้าอยากจะเพิ่มงบก็สามารถแจ้งช่างได้เลยครับผมราคาจบแต่ละงานก็จะไม่เท่ากันนะผมขึ้นอยู่กับรายละเอียดและขนาดของแต่ละงานด้วยก็ฝากร้านผมไว้ติดตามด้วยนะผมถึงไม่ได้อยากได้รอยสักก็ฝากดูเป็นความบันเทิงแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กันเป็นกำลังใจด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับพอรอยสักไม่ใช่เรื่องล้อเล่น